ดูหัวมัน
<laughs> ถ้าถ้าโดนถ้ากูโดนคนแรกไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะถ้ากูโดนคนแรก
ดูข้างหลัง แล้วเกิดแตกพร้อมกันหมดอ่ะเอองงนะ
เอ ดับเบิลยู ทีละเม็ดก็แตกเลย
แล้วดูดูขากับมือดู
กูไม่เชื่อใจมึงละตาสุดท้ายมึงเจอกูแน่
โอ้โหดูมันยิงดู <laughs> โดนคนแรก อ้าว เกมมันไม่ต้องได้คิว วิ่งมาเลย แอคเก่ง เป็นง่อยยังไงวะน่ะท่านั้นน่ะเป็นง่อยเหรอ
ได้เวลาราชาปืนคู่แล้ว
เป็นคู่พี่น้องเป็นคู่ เขาอัดคลิปอยู่เขาอัดเขาอัดคลิปอยู่ เขาอัดคลิปอยู่ ดูแคนก็ดิ
Save money.
ดักนี่ดัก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 ไว้ดัก ล้มหนึ่งล้มหนึ่งข้างบนแตกข้างบนแตก
I need guns.
ใช่ไหมพี่ พี่ไม่รอ
First blood. Double kill.
เอ้า ตักกู
เล่นก็เล่นด้วย ผมผมไม่ไหวละ
พี่เขาว่าพอกูแล้วกูเกือบ
เอ้ายังไม่ได้ซื้ ดิเสือเลยมันมันมาจากไหนอ่ะอีกแล้วนะอีกแล้วนะดีเอ็มเอาอีกแล้วนะ อันนี้เห็นเต็มหน้าเลยนะไม่ใช่เลยนะ ไอ้วอลมันเกิดมาเต็มเต็มเต็มเลย
อุ้ยเออเออ
นะ นะ
จัดให้เดี๋ยวจัดให้ให้ เออ คุณทำไม
ทีมมันเล่นตัวไหน
เออทนายต้องนึง
หน้ามีหน้ามี
พี่ทนาย
โอ้ ไอโต
ไป
อยู่
ไอ
ไม่ไหวแล้ว
บนบ้าน
ผมไม่ไหวแล้ว
เจ็บมันอ่ะมันเจ็บมันอ่ะ
ไอเฮียโต ไอเฮีย
ไอ้เหี้ยตัว
ไอ้เหี้ยตู ไอ้ขายชาติ
ไม่ทำเฮียอะไรเลย ไอเฮียโต
ไอ้ไข่ชาติไอ้เหี้ยตู้ไอ้ไข่ชาติ
ไข่ชาติก็มา
ไอ้เหี้ยตู้ไอ้ไข่ชาติ เดี๋ยวเดี๋ยว บ้านบ้านตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวผมขอเดี๋ยวผมขอผมไม่ได้คิว
ไม่เอา
First blood.
มันระเบิดใครเนี่ย ตกใจหมด
เอออยู่นี่มันอยู่นี่
ได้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 พี่
มันขึ้นบ้านแล้วมันขึ้นบ้านไปแล้ว
ชุบได้ชุบได้ บ้านเหรอบ้านเหรอได้
Double kill.
อยู่นี่
ทำปบ
แม่งโคตร
เล่นมือคู่ก็ชนะได้
ไอ้เหี้ย ไอ้ไข่อ้า
ไอเฮียโต
ไอ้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 
ไอเฮียโต
ไอ้ประยุทธ์จันทร์
ไอเฮียวิท
ไปจันทร์ ไอ้เหี้ยตู้ไอ้ไข่
ไอ
อาปอ ไอ้เหี้ยตู
ไอเฮียโต
ไอ้ ไอ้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 รัฐบาลหัวควย
ตอน อยากเป็นคนรวย พอโตมามีรัฐบาลหัวควยคนรวยก็ไม่ได้เป็น
ผมผมผมเห็นใน YouTube อ่ะแล้วก็ในอ้าวเฮ้ย
ตั้งวอตั้งตั้งวอตั้งวอให้หมดตั้งวอให้หมด สวยสวยสวย
ออกไม่ได้พี่ออกไม่ได้
ตบปาก
ยาจะปั๊มยา อุ้ยสองตั้งวอให้หมด
First blood.
ไอเฮียโต แล้ว
แล้ว
โอ้โหลอย ไรแค่ลอยพี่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 เดียวตัวเดียว พี่ช่วยหน่อย ช่วยผมก็
แค่ตู่
ผมมีที่
Triple kill.
ครับ ใครจ๊ะ
ตอนเนี่ยยอมเป็น
ง่ายเลย พี่พี่ไม่ต้องรับศพเลยนะเขากดท่ารัวๆเอา
พอ กัน แค่ตอนเป็นคนรวยพอมีรัฐบาลหัวแต่คนรวยไม่ได้เป็น รัฐบาล
เกมนี้เกมเกมนี้ผมขอเล่นสไน
เล่นทำไมตอนไหนจะชนะอยู่แล้ว
อยากเล่นอ่ะอยากเล่นอ่ะ
ไอแคทโอ
ใช่นะ รัฐบาลหัวมัน ใช่ป่ะรัฐบาลหัวก้อย อ้าวเฮ้ยเอาเฮ้ยออกนอกวงทำไมโอ้ตกใจหมดนึกว่าออกนอกวงโอ้โหใจหาย
ไม่มีตัวแบกตายแล้วน่ะ
ตาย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 
เดี๋ยวเดี๋ยวกูแบกอยู่เหมือนกัน
ไอ้เจ๊จือไอ้ ไอ้จ้า
ระเบิดพี่เองไม่ต้องห่วง
บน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 บ้าน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห
First blood.
เอาลิงมายังปาไม่ถึงคืออะไรวะ
ระเบิดมา
อ๋ออ๋อ
เฮ้ย
มันได้ช่วยเลยเลยคนอัดคลิปเนี่ยไม่ได้ช่วยเลยเลย ช่วยอัดคลิปอย่างเดียวเลย
ผมเนี่ย ผมเนี่ยจะตายแล้วเนี่ย
Double kill.
มึงจะเป็นไอ้ก็ไม่เป็นเป็นนี้เล่น
ไม่โดน
บอกแล้วอย่าเล่นสไนยังไงก็แพ้โอ้จบแล้วมาแพ้เลย บอกแล้วอย่าเล่นสไนโอ้
Triple kill.